ไหนนะก้มหน้าด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ครีม
สวัสดี
ได้ครีมเอ็ก เอโจบายโจ ไม่ต้องฝั่งนี้คนหนึ่ง
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับเอาละเรือเดจี้ก่อนเรือเดจี้ก่อน อ้าวยากเลย ไม่หมดใช่ไหมครับ
ทำไมน้องอยู่ไทยเรา
เอโจบาย
เชิญมาเองนะ
เอโจบายเอโจทูจริง ฮะ ฮะ
ไม่เป็นไร
ยัง
พี่ บอกว่าให้พี่เป็นคนพูด
ได้
ได้ละ
ได้สิ
กับพี่เจษ
ได้
Dark Green Only
ใช่ครับ
พี่แอปเปิล
สุดๆแล้วครับ ใช่
ได้เลยครับ one two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็สนุกมากๆครับที่ได้มีโอกาสเดินแบบทั้งหมด 7 คนด้วยกันเลยครับทั้งวงเลยนะครับผมก็ขอบคุณทางแบรนด์มากๆที่เลือกพวกเรามานะครับ
ครับผม
เป็นลุคอะไรคะวันนี้
โอ้ยจริงหลากหลายเนาะ
ใช่
หลากหลายมากเพราะแต่ละคนก็ represent คนละแบบกัน อย่างคนนี้คนแรก มาแบบว่ามีกีตาร์สไลด์กีตาร์ด้วยเลยวันนี้ก็โดดเด่นครับ
ใช่ใช่ใช่ของผมก็จะติดจริงๆจริงๆถ้าทุกคนสังเกตก็จะมี การผสมผสานระหว่างความร็อกความพังเข้าไปด้วยครับในรอบนี้ ถือว่าตอบโจทย์กับพวกเรามากๆเพราะพวกเราก็แต่งตัวกันเท่อยู่แล้วในทุกๆวัน
ครับผม คล้ายกันครับมีความร็อกความพังแล้วก็แต่ละคนจะมีอ c เซสซอรี่ไม่เหมือนกันอย่างผมก็จะมีหมวกหนังอยู่ด้วยข้างบนอะไร
ใช่อย่างผมก็จะมีเข็มกลัดติดอยู่ตามเสื้อครับผมไม่รู้เห็นหรือเปล่า
แล้วมีถือเสื้อด้วยนะ
ใช่มีถือเสื้อไม่ให้ใส่นะครับให้ถือ
เออ
ของนายดีกว่าของนายเท่
ชุดหนัง biker
เฮ้ย
เ
แต่ว่าเป็นกางเกงขาสั้นและขายาวต่อกันและติดด้วยเข็มกลัดทั้งหมด 125 ตัว
โอ้โหนับด้วย
เป็นความ mix and match
ใช่ครับก็เป็นการเหมือนทำให้มันแบบร็อกให้มันพังให้มันแบบมีความแบบซ่า
ใช่ จริงๆเราก็ได้ทุกแนวนะฮะนี่
แนวตั้งแนวนอน
แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยครับ
แนวแน่ตั้งใจ
เอาอีกเหรอ
หยอกหยอกหยอก
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นน้องฝากงานแฟชั่นครั้งนี้ก่อน
ครับผมก็ขอฝากงาน BIFW ครั้งนี้ไปด้วยนะครับผมคือเราจะได้เดิน อีก หนึ่งแบรนด์นะครับผมนั่นก็คือวันที่ 6 นะครับนั่นก็คือLeisure Project นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมานั่ง front row ของพี่หมูนะครับผมแบรนด์หมูนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ ว่าเราจะออกมาในลุคอะไร อยากให้ทุกคนรอแบบรอบิวในX กันเยอะๆนะครับผม
เรียกว่างานเดินแบบเราเดินตัวเลยเนาะ
เริ่มมาดีกว่าเรียกว่า
เริ่มมาครับเริ่มมา
ดีกว่า
ก็สำหรับแบรนด์ไหนที่อยากติดต่อพวกเรานะครับ สามารถยินดีเลยครับผม
เปิดรับครับ
เปิดรับเสมอครับ
เดี๋ยวขอถามผลงานหน่อยว่าเป็นผลงาน
ครับผม
ขอที่พี่เพชรหน่อยพูดน้อยพี่พระเอกของวง เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ละครก็คือแบบว่ากระแสเราดีมาก
ตอนนี้ก็มาถึงประมาณครึ่งเรื่องแล้วเนาะเพราะว่า EP โอ้ตอนนี้คุณชายกำลังป่วยอยู่แต่ว่าใกล้หายดีแล้ว ใช่ครับเพราะประมาณผมรู้สึกว่ามัน เข้มข้นและแต่มันจะเข้มข้นอีกในทุก EP เพราะฉะนั้นผมพูดเลยว่าครึ่งหลังเนี่ยจะเข้มข้นกว่าเดิม มันจะมีหลาย ๆ ปมที่จะค่อย ๆ ถูกคลายออกมาเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามอีก 10 ตอนที่เหลือด้วยนะครับเมืองลับแลครับผม
เขินไหมคะเวลามีใครเขาเรียกพี่พระเอก
ก็ไม่เขินนะ
อุ๊ยเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้ว
ก็เขินก็เขิน
ถามเพื่อนๆดีกว่าได้ดูหรือเปล่า feedback เป็นยังไงเคยถามเพื่อนๆยัง
ครับถามไหนดูทุกตอนเลย
อันไหนคนดูทุกตอนเป็นยังไงเพื่อนเป็นพี่เจเป็นยังไงบ้าง
ดู แต่ใน X
จริง
คือมันมีคือต้องบอกว่ามัน mass หลายอันมากแฮชแท็กที่ขึ้นมาหน้า feed ผมอ่ะคือมันมีเจ็ดหลายหลายอันมากๆแล้วก็รู้สึกว่า เออพี่เราแบบออร่าพระเอกมันแบบมันจับกล้องมันจับหน้าส่งผมผมส่งหน้าหน้าส่งชุด
ชุดส่งของ
ชุดส่งของ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แถวนั้นแถวนั้นคือนายชอบมาแซวผมเวลาแบบ on air อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับผมใช่
แล้วคนอื่นๆล่ะได้ดูไหม
ผมดู
ผมดูครับผมถึงผมจะไม่ค่อยได้แซวพี่เจษแต่ว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยผมแอบดู X คนเดียวนี่ผมเขินจริงๆนะพี่เจษรู้เปล่า
ใช่
แอบเขินอยู่คนเดียวตลอดเวลาครับผมพี่เจษเล่นดีมากๆเลยครับ
ผมดูใน Netflix กับครอบครัว
เฮ้ย
ดูกันทั้งครอบครัวที่บ้านชอบมากครับผม แล้วก็เจนเล่นดีมาก เล่นดีทุกคนแหละเนาะเจนเนาะ
คนเล่นดีเลย
ดูได้ดูไหม
ครับผม
ได้ดูบ้างไหมคะ
ได้ดูบ้างครับผมแต่ว่าก็กำลังค่อยๆแบบทยอยเก็บไปเรื่อยๆครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เราเพิ่งปล่อยเพลงมาใหม่เนาะแล้วก็เริ่มแบบ เหมือนทุกคนน่าจะเห็นท่าเต้นกันไปบ้างแล้วนะครับผมก็กำลังอยู่ในช่วงซ้อมๆกันอยู่ครับ แล้วก็ช่วงเก็บลายที่ผ่านมาครับผม
ยุ่งยุ่ง
ใช่
ถ้างั้นการละครเมื่อไหร่ได้เห็นคุณ cover เป็นคู่มารกันบ้างคะ
โอ้ my
เฮ้ย
อันนี้ไม่คิด
เฮ้ยเออน่าสนใจนะ
คิวงานค่อนข้างเยอะ
คิวงานเยอะมากเลยอะแต่ว่าอยากวางมืออะ
ใช่ ต้องลองถามผู้กำกับดีกว่าถามผู้กำกับทั้งสองท่านว่ายังไงดี
เพราะว่าเขาเริ่มเขาเริ่มผันตัวจากนักแสดงไปเป็นผู้จัดละครแล้วครับ
ใช่
กำลังหาเด็กเข้าสังกัดใหม่ครับ ชื่อสังกัดว่าอะไรนะ
ภูมิไหนกันละคร
ภูมิไหน
ในการละคร
แล้วคุณจะลองเล่นก่อนไหมแบบถ้าอย่างนั้นใครจะเป็นพระเอกใครจะเป็นนางเอกได้วางตัวไหมระหว่างคุณกับนาย
เอางี้เราต้องรอดูบทก่อน ถ้าบท ถ้าบทเป็นบทที่ใครที่โดนกระทำเยอะๆโดนทำร้ายจะเป็นภูมิ เพราะมันจะค่อนข้างอินเพราะไนท์จะทำร้ายพี่ภูมิตลอด
เหมือนจริงเหมือนจริง
ประมาณนั้นจะประมาณนั้น
ถ้าอย่างพูดสามารถเล่นเป็นบทพี่เซตได้สิ
เออเล่นได้ครับผมเล่นได้
เออ
เดี๋ยวเล่นเป็นจัสมินให้
กระทำเกิน
เฮ้ยแต่ถ้าคุณเป็นจัสมินคุณต้องดูเก่งนะ
ครับผมเก่งมาก
อ่า
จริงผมเล่นได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเล่นเล่นมีความสุข
เออ
เศร้า
เออ
หรือว่าลันลา
เออ
อันไหนละลาไหนละลาไหนละลา
เนี่ยงานละครไม่เข้าทีเพราะเล่น TikTok เกินอะ
นอกจากพระเอกซีรีส์แล้วพระเอก MV ก็มี
นี่
หลังพูด
สองคนเลยสองคนเลยเป็นไงบ้างครับผม
ก็รอบนี้นะครับ MV ใหม่ ATLAS ครับชั้นคนเก่านะครับ ก็พวกเรา ATLAS ครับได้มีโอกาสเปลี่ยนวิธีเล่น MV ของพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
เล่าเรื่อง
เปลี่ยนวิธีเล่าเรื่อง
เปลี่ยนวิธีเล่าเรื่อง MV จากที่มีเต้นมี story อันนี้เป็น story แบบเต็มๆตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็มีผมกับมิวออนที่เป็นนักแสดงนำขึ้นมาในรอบนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่แพรวนะครับ ที่มาเป็นนางเอกให้กับพวกเรา ATLAS มากๆครับผมตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
อันนี้เป็นการโหวตไหมหรือว่าเรายังไงคะ
โอ้อันนี้เป็นผู้ใหญ่เลยครับผมผู้ใหญ่ แต่ว่าเหมือนเขาบอกมาว่าด้วยความที่เพลงนี้ผมกับมิวออนแรปต่อกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วเนื้อหามันก็อยู่ตรงนั้นค่อนข้างเยอะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเหมาะสม อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันต้องเป็น feel ถามผู้ใหญ่
เหมาะสมมากๆเพราะพอเออร์วินกับมิวอนเล่นแล้วมันดูแบบเคมีทุกคนมันเข้ากันมากๆเลยครับผม
แต่จะบอกว่าเซอร์ไพรส์การแสดงของพี่ออนมากๆครับเพราะไม่เคยเห็นน้องลองเล่นมาก่อนนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบเก่งขึ้นเยอะมากๆครับผม
Action
ปึ๊บขายเพลงหน่อยเร็วขายเพลงหน่อย
ครับผมสำหรับเพลงใหม่นะครับ ฉันคนเก่า ATLAS นะครับผมก็รับชมได้ทาง ATLAS Official
อ่า
ตอนนี้ล้าน 7แล้ว
ใช่
ครับผม
เรียกว่าวิว
เรียกว่างง
วิวขึ้นเร็วมากๆ แล้วก็
ใช่ครับผม
ดีใจมากๆ เพราะว่านั่งไล่อ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยครับผมเรารู้สึกว่าแบบเออคนเขาชอบเพลงนี้กันเนาะอะไรเงี้ยเลยรู้สึกดีใจมากๆที่ALIZ ก็ยังติดตามแล้วก็ยังชอบผลงานพวกเราอยู่ครับผมใช่แล้วก็อยากจะฝากอีกอย่างหนึงก็คือใน MV เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นท่าเต้นเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีT-Pop Stage มาโชว์ทุกคนครับผม เป็นแบบ full performance ให้ทุกคนเห็นครับ
ครับ
ระหว่างนี้ก็สามารถไปเล่น challenge ของพวกเราได้ด้วย
ใช่ มีท่ามือง่ายๆให้ทุกคนได้แบบเต้นตามแล้วนะครับ
สาปล่อยท่ามือง่ายๆให้ทุกคนแบบได้แบบชินก่อนอะไรเงี้ย
ขอลองโชว์ได้ไหมฮะเอาลองโชว์ได้ด้วย
โชว์ได้เลย
ทำอะไรได้หมดเลยอ่ะเริ่ม
หนึ่งสองสาม
จะเป็นคนที่รักเธอมากเกินกว่าที่ใครจะรักได้ และเป็นคนที่เธอเคยมอบหัวใจ ใส่มือไว้ให้กันดูแลเป็นคนที่รักเธอไม่มีข้อแม้คนนั้นเธอได้ไหม
ง่ายง่าย
ง่าย
พี่ก็เต้นตามได้
เมื่อกี้พูดถึง T-Pop Stage
ครับผม
ครับผม
เวทีนี้เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรยังไงบ้าง
บอกเลยว่าเซตใหญ่
มีเซอร์ไพรส์
เซตใหญ่เซตใหญ่
มี Easter egg
เออ
ใช่เรียกว่ามี Easter egg มี Easter egg
ใช่
ต้องจับตาดูกันดีๆครับ T-Pop Stage รอบนี้ปกติเราจะมีแบบเล่นเรื่องการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยรอบนี้พิเศษพิเศษ
ครับ
ATLAS อาจจะมีมากกว่า 7 คนครับผม
ใครเป็น member ลับ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เดี๋ยวต้องรอดูครับแล้วก็มีคนคาดแบบมีคนคิดว่าเฮ้ยเพลงช้าจะเต้นยังไงก็ลองมาดูนะครับว่าเราจะแบบทำยังไงเราจะเต้นออกมาเป็นแบบจังหวะยังไงกันนะครับผม
อาจจะแบบมีเพลงใหม่
อะไรนะ
มีเพลงใหม่
อาจจะไม่
อุ้ยอ่ะ
หรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้จริง
ต้องรอดูนะว่าคนเขาถามมาเยอะว่าเพลงช้าขนาดเนี้ย ATLAS เต้นยังไง
เออ
เราเต้นได้และยากด้วย
ยากด้วยครับผม
spoil แล้ว
อ่า
ครับผม
ยังไงเต้นยังไงเพลงช้า
เฮ้ยจริง
คล้ายๆท่ามือแหละ แต่ว่ามันจะเริ่มมีจังหวะโยกจังหวะขาขึ้นมานิดนึง
ขามีเอ้ย
เก็บ
มีการสับแถวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่มีอันนั้นไม่มี
อันนี้อยากโชว์ไหมอยากโชว์เลยไหม
คือถ้าเกิดโชว์คนก็จะไม่เข้าไปดูบน T-Pop Stage โชว์
รอดูรอดูรอดูรอ
อ่ะปลายปีแล้วก็แบบเทศกาล Music Fest ก็มา
ครับผม
ไปไหนกันบ้าง
หมายถึงทำงานหรือเที่ยวอะ
ทำงาน
ทำงานสิทำงานทำงาน ก็เรียกได้ว่าเริ่มมีครับเริ่มมีขึ้นเหนือลงใต้บ้างนะครับผมก็ยังเข้าได้อีกนะครับยังแน่นได้อีกใช่ครับผม
รับประกันความมันเพราะว่าเพลงเยอะขึ้นแล้วครับผม
ใช่
อ่ะเรียกได้ว่าเดี๋ยวได้เจอกันหลังจากนี้แน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
งั้นฝากแฟนๆหน่อยให้รอติดตาม
ครับผมก็อยากฝากทุกคนนะครับผมสามารถติดตามพวกเรา ATLAS นะครับด้วยทาง ATLAS Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผมก็เราจะอัปเดตตารางงานลงไปในนั้นนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากเจอพวกเราตัวจริง อยากที่จะแบบมาสนุกกับพวกเรานะครับ ก็ยินดีนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ว่างก็สามารถที่จะแบบติดตามเราในออนไลน์ได้นะครับผมไม่เป็นไรเลย แล้วเจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ insert ครับ
อย่าไปหยุดเยอะ
เฮ้ย
ซื้อด้วยซ้ายปุ๊บ
ให้ไง
ทำนิ่งทำนิ่ง
ทำนี่ทำนี่
เอาเรื่อยๆวิดีโอเย่มาภาพนิ่ง
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้นะลูกขอบคุณครับ
ออกตรงนี้นะคะข้างหน้าค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ยิ้มเลยอ่ะยิ้มเลยค่ะ
ครับ
ถ้าไม่อยากยิ้มก็ตีลังกา
เรียบร้อยยัง โอเคไหมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับ5 4 3 2 ATLAS ขอบคุณครับ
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 เจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันนะครับ
ไปได้ละยอดไปละ
สวัสดีครับ